ส่งรถสวยๆนะครับเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับเป็น เอฟ ซี จากหนองคายนะครับอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับอ่าอุดหนุน แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้จัดโปรนะครับเป็นคันที่เซเว่นจัดโปรนะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็เป็นราคาที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับรุ่น เอส พี ราคาไม่ถึง สี่แสน นะครับก็คันนี้รับเป็นผานพวนห้าจานแล้วก็ซื้อโรตารี่เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางอ่าหนองคายอำเภอท่าบ่อนะครับอ่าส่วน เอฟ ซี ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับยังอยากได้โปรดีๆนะครับของเซเว่นนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับอ่ามีให้เลือกนะครับเป็นราคาเหมือนอ่า เอฟ ซี ท่าบ่อเลือกนะครับก็มีอยู่อีกสามคันนะครับแล้วก็อ่าคันที่จัดโปรราคาประหยัดประหยัดนะครับเป็น แอล สี่สิบ ธรรมดานะครับ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับก็มีนะครับอ่าคันที่ไม่ถึงอ่า สามแสน ก็มีนะครับสามสิบหกแรงนะครับอ่า สองแสนเก้าหมื่น บาท สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับอ่าหรือไม่ก็เลือกเป็นกลุ่ม แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันที่สวยๆชั่วโมงน้อยๆก็มีนะครับอ่าสวยๆชั่วโมงน้อยๆก็จะเป็นกลุ่ม ห้าสิบ อ่า เอส พี นะครับกลุ่ม ห้าสิบ เอส พี ก็อย่างเช่นคันนี้เลยนะครับเพิ่งมานะครับยางดอกลึกสี่เส้นนะครับชั่วโมงหยุดงานอยู่ที่เก้าร้อยกว่าชั่วโมงงานนะครับอ่าราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับหรือเลือกเกรดที่รองลงมานิดหน่อยนะครับก็ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น ห้าแสนห้าหมื่น นะครับเป็น ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เหมือนกันนะครับอ่ะหรือเลือกราคาประหยัดเลยนะครับก็อ่ามีกลุ่ม ห้าศูนย์หนึ่งแปด อ่าที่ไม่ใช่ เอส พี นะครับอ่าราคาก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสนสี่หมื่น สี่แสนห้าหมื่น นะครับอ่ะมีให้เลือกอีกเกือบสิบคันนะครับเครื่องอัดฟางนะครับใครที่เลี้ยงควายเลี้ยงวัวอยู่ต้องการเครื่องอัดฟางนะครับก็ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับอ่ะแล้วก็ใครที่อยากได้โปรนะครับ <laughs> โปรที่ราคาประหยัดมากๆโปรที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับก็แนะนำเลยยันม่านะครับยันม่าพีเวอร์นะครับช่วงนี้ก็เป็นยันม่านะครับอ่ะราคาเขาดีมากๆนะครับอ่าราคาเขาดีมากๆนะครับ สามแสน อ่ากว่าบาทนะครับอ่ะดาวที่ศูนย์บาทนะครับผ่อนได้สามปีสี่ปีนะครับอ่ามีให้เลือกหลายคันเลยนะครับเป็น ห้าศูนย์หนึ่งแปด อ่า โทษทีนะครับห้าสิบเอ็ดแรงนะครับยันมานะครับราคา สามแสน กว่าบาทนะครับ สามแสนห้าหมื่น ผ่อนได้อ่าสี่ปีนะครับอ่าลูกค้าไม่ได้ดาวสักบาทนะครับผ่อนอยู่ เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับผ่อนอยู่สี่ปีอย่างเงี้ยครับอ่าก็สนใจก็มารับโปรของเซเว่นดูนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับแทรกเตอร์มือสองครับไม่ว่าจะเป็นยันมาไม่ว่าจะเป็นคูโบต้านะครับเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับวันนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะครับหลายคันเลยนะครับมามาจำเพิ่มก็มีคันนี้เลยครับแปดสองหนึ่งศูนย์นะครับเป็นลูกค้าทาง ชุมแพหรือขอนแก่นนะครับ ก็อุดหนุนไปหนึ่งคันนะครับอ่า เจ็ดสิบสองแรงนะครับ <laughs> เอามาจอดรอลูกค้าอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็อุดหนุนนะครับ แล้วก็มี FC จากทางเมืองเลยนะครับ อุดมามัดจำนะครับ สี่สิบ แรงนะครับกันอีกหนึ่งคันนะครับ สนใจก็มารับโปรกันนะครับ รถแทรกเตอร์สวยๆครับ มีให้เลือกเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับคูโบต้ายันมานะครับคูโบต้า เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ตอนนี้มีอยู่สี่คันนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับ ถึง ห้าแสนห้าหมื่น นะครับอ่า เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด มีราคา ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับอ่าแล้วก็ หกแสนห้าหมื่น นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น มาถึงวันเมื่อลืนนะครับอ่าจอห์นเดียจอห์นเดียจอห์นเดียยังเหลืออยู่สองคันอยู่เหมือนเดิมนะครับใครอยากมารับโปรนะครับก็มารับโปรเสี่ยอ้วนไปนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับอ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณ FC ที่ดูคลิปนะครับรวยๆเฮงๆนะครับอ่ารวยๆเฮงๆนะครับ <laughs> อุดหนุนรถเสี่ยอ้วนคนละคันสองคันมารับโปรหน้าฝนกันนะครับวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ